อ่าน้องแพ็คมาให้พี่สภาพแบบนี้เลยเหรอคะ ต้นละเกือบสองพันอ่ะพันเก้าอ่ะเนี่ยเปิดกล่องออกมาแล้วเจอสภาพแบบเนี้ยมันใช่ไหมคะ เนี่ยเปิดกล่องมาแล้วเจอแบบเนี้ย พี่ขอไม่รับนะคะถ้าสภาพแบบเนี้ย ของมาถึงนะคะก็ไม่ได้ทำอะไรแกะดูนะคะ แกะดู ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่สภาพต้นไม้มาแบบนี้ต้นละพันเก้าร้อยนะคะ สีชมพูอันนี้ไม่อยากจะจับเลยนะคะเพราะว่ามาสภาพแบบนี้เลย แม่ค้าทำแบบนี้ไม่ได้นะคะค้าขาย ไม่ใช่ต้นละบาทสองบาทนะคะอย่าลืมนะคะคุณต้องแพ็คอย่างดีค่ะ ขอไม่รับนะคะโอนเงินคืนมาด้วยค่ะ สภาพออกมาแบบนี้ค่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ทำไมตะกร้ามีสองใบ แล้วก็ซ้อนกันมานะคะ ต้นไม้ก็อยู่สภาพแบบนี้ดินก็ไม่มีนะคะ มันคืออะไรนะคะขนส่งนะคะ ก็ดูเอาแล้วกัน เราไม่รู้ว่าความผิดของขนส่งหรือว่าแม่ค้านะคะแต่สภาพนี้คงรับไม่ได้นะคะ เพราะราคาพันเก้าร้อยนะคะต้นนี้ เปิดออกมาสภาพเป็นแบบนี้ แล้วคุณซ้อนสองตะกร้าถ้าคุณใส่สองตะกร้าความสูงมันเกินกล่องอยู่แล้วล่ะนี่นะคะ ความสูงมันเกินกล่องอยู่แล้วล่ะถ้าคุณบอกว่าซ้อนสองตะกร้านะคะ เนี่ยนะคะแล้วการกระแทกไปอยู่ทำไมก้นตะกร้าคะ ของซ้อนมาแบบนี้นะคะ ส่งที่อยู่มาเลยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งของให้ค่ะนะคะเราส่งกล่องเก่าคืนเจ้าของเลยนะคะภูมาหนีบหน่อยดิ เราส่งกล่องเก่าคืนเจ้าของเลยนะคะให้เขาไปดูเอาเองแล้วไปเคลียร์กันเอาเองเอาขนส่งนะคะ เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของคนซื้อค่ะนะคะไม่ใช่หน้าที่ของคนซื้อ ภูหนีบกล่องเลยดิแพ็คคืนเลย มาสภาพแบบไหนเอาคืนแบบนั้น อ่าแค่นี้แหละ ก็หลังจากที่ได้รับสินค้านะคะ ก็ เพิ่งเข้าบ้านมานะคะ ตอนบ่ายก็ได้รับสินค้าก็มาแกะดูสภาพก็อย่างที่เห็นนะคะ ปกติดี ก็เอากรรไกรตัดก็เปิดดู เปิดต้นไม้ดู เพราะว่าเราก็รอมาหลายวันแล้วสำหรับบอนดำสตูลนะคะ ผลสุดท้ายสิ่งที่เราเห็น เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นใครใครจะรับได้ไหมคะ ไม่ใช่ต้น ห้าบาท สิบบาทนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท อันนี้คือสภาพที่เราได้รับ ถ้าสมมุติว่าแม่ค้า แม่ค้าบอกว่าแพ็คมาอย่างดี มีสองตะกร้า แต่ถ้าแพ็คมาสองตะกร้า ดูระดับกล่องนะคะ ดูระดับ เนี่ยค่ะ แม่ค้าเขาบอกว่าแพ็คมาสองตะกร้า วิธีแพ็คแบบนี้เหรอคะ วิธีแพ็คสองตะกร้าคือแบบนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าใส่สองตะกร้า สมมุตินะคะ ทำให้ดู เอานี่นะ ต้นไม้วางข้างใน แล้วก็ปิดไว้นะคะ ปิดกล่องได้ไหมคะ ปิดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตอนที่รับไม่ใช่แบบนี้ กล่องปิดสนิทค่ะ แต่เปิดออกมาสภาพอย่างที่เห็น นะคะ ไม่เข้าใจว่า แล้วก็มองดินข้างใน เพราะว่าในกระถางไม่มีดินเลย อ้าวดินหกหรือเปล่า ในกล่องไม่มีดินค่ะ ไม่มีดินเลย แล้วใส่กันกระแทกมาไว้ทำไมคะ ตรง ตรงในตะกร้าที่สอง สภาพ คอหัก ต้นหักแบบนี้นะคะ จะไม่หักได้ไงคะ ดินไม่มีค่ะ ในกระถางไม่มีดินค่ะ วางอยู่นอกตะกร้า คอก็หัก ต้นก็หัก ถ้าสมมุติว่าแม่ค้าเขาแพ็คมาอย่างดีเหมือน เอ่อ แม่ค้ารายอื่นๆที่ ขายต้นไม้เขาจะล็อกตัว ตัว เอ่อ ตัวล็อกไว้นะคะ เพื่อเวลาที่ขนส่งเขากระแทกนู่นนี่นั่นจะคว่ำหรืออะไรก็ช่างต้นไม้จะไม่พัง ถ้ารัดด้วยสายรัด แต่นี่ไม่เห็นสายรัดสักเส้นนะคะ ดินก็ไม่เห็นค่ะ หลังจากที่ติดต่อแม่ค้าไปเขาบอกว่า เขาจะใส่ดินทำไมเขาขายเง่านะคะ ตอนตกลงกันเราไม่ได้ซื้อเง่าค่ะ เราซื้อ บอนดำสตูลสีชมพูค่ะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ เราไม่ได้ซื้อเง่าค่ะ เราตกลงกันที่ซื้อต้น แต่สภาพมาอย่างนี้ อย่าค้าขายเลยค่ะ สงสารคนซื้อค่ะ คนที่รักต้นไม้ หรือถ้าคุณบอกว่าคุณแพ็คดีแล้ว เราไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แม่ค้ากลับมาปัดความรับผิดชอบกล่าวหาลูกค้าว่าจัดฉาก จัดฉากยังไงคะ มาสภาพแบบนี้ ต้นไม้ที่เห็น มีมูลค่าแพงกว่าต้นนี้อีกค่ะ เราไม่จำเป็นต้องจัดฉากนะคะ คือถ้าคุณขอโทษเราสักคำ แต่คุณไม่ขอโทษ คุณกลับกล่าวหาว่าเราจัดฉาก หรือถ้าคุณมีปัญหากับขนส่ง คุณอ้างว่าแพ็คดีแล้ว อันนี้คุณต้องไปจัดการขนส่งค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมสภาพมาแบบนี้นะคะ สภาพมาแบบนี้อย่างที่เห็น คุณต้องไปดูขนส่งนะคะ ที่คุณใช้บริการอยู่ นี่ค่ะ ขนส่งอันนี้นะคะ ไม่ใช่ลูกค้าจะต้องมารับผิดชอบนะคะ เราเสียเงินแล้วค่ะ แต่จะไม่ใช่รับในสภาพแบบนี้นะคะ ก็หลังจากที่ได้ติดต่อผู้ขายไปนะคะ กับถูกกล่าวหาว่าจัดฉาก และล่าสุด ยิ่งกว่านั้นค่ะ บอกว่าจัดฉากไม่พอนะคะ บอกว่าเราเปลี่ยนต้นไม้เขาด้วยค่ะ นี่นะคะ ต้นไม้ที่มาถึง เขาจำต้นไม้ตัวเองไม่ได้เหรอคะ จะเปลี่ยนเพื่ออะไรคะ นะคะ หลอดมาตามนี้สภาพนี่นะคะ ดินไม่มีสักนิดนะคะ กล่อง มาตามแบบนี้นะคะ ตะกร้าซ้อนกันมาแบบนี้นะคะ สภาพดินไม่มีนะคะ เขาบอกว่าเขาแพ็คมาอย่างดี อันนี้เราไม่ทราบ พอมาถึงมือเราแบบนี้ แต่คำขอโทษไม่มีค่ะ กลับกล่าวหาว่าเราจัดฉากและเปลี่ยนต้นไม้ เราจะทำเพื่ออะไรคะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณไม่คืนเงินเราไม่เป็นไรค่ะนะคะ แต่เราจะทำไว้เพื่อเตือนภัย ล่าสุดนะคะ มีการติดต่อบอกมาว่า ถ้าไม่ลบคลิปนะคะ เขาจะแจ้งความเราได้ค่ะ ดิฉันเป็นผู้เสียหายนะคะ ดิฉันไม่ได้ประจานค่ะ แต่สิ่งที่ดิฉันได้รับเป็นแบบนี้ ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ถ้าคุณไม่รับผิดชอบก็ไม่เป็นไร แต่ เราทำเพื่อไว้เตือนภัย ก่อนที่จะซื้อของออนไลน์ พนักงานมาส่งของ ให้ถ่ายคลิปไว้เลยนะคะ ก่อน ที่จะรับสินค้า ไม่งั้นจะเกิดปัญหาแบบนี้ค่ะ
กดไหนเอ้า กดไหนเอ้า